สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่วิทยาลัยสหเวชศาสตร์ได้มีโอกาสมาเปิดโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและแพทย์ บูรณาการนะครับ ซึ่งจริงๆเดิมเรามีอยู่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้เราได้งบประมาณนะฮะจากรัฐบาลมาปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ทันสมัยนะครับ แล้วก็มีบริการทั้งคลินิกแพทย์แผนไทยประยุกต์ คลินิกแพทย์แผนจีนนะคลินิกกัญชาทางการแพทย์เป็นแพทย์แผนไทยนะครับ แล้วก็ยังมีแพทย์บูรณาการนะครับ รวมทั้งมีห้องนวดนะฮะมีทั้งห้องอบสมุนไพรยังดีฮะทันสมัยมากเลย ได้มีโอกาสเข้าไปเดินเยี่ยมชมแล้ว ก็อยากเชิญชวนบุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏทุกท่านนะครับ ถ้ามีโอกาสแวะมาผ่านสมุทรสงครามหรือตั้งใจมานะครับมารักษาโรคนะเดี๋ยวนี้โรคมีมากมายนะฮะโควิดก็มาใหม่แล้ว เพราะงั้นก็อยากจะเชิญชวนพวกเราว่าถ้าไปแพทย์ปัจจุบันแล้วรู้สึกมันกลัวนะยาสมัยใหม่ อยากจะลองแพทย์ทางเลือก อยากจะลองแพทย์แผนไทย แพทย์แผนจีนนะครับ ดูละครช่อง3แล้วหมอหลวงแล้วนะหรือหมอยาท่าฉลงสมัยเก่านะฮะที่มาริโอเล่นเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีการรักษาได้ดีนะครับ วันนี้ทางนะฮะหัวหน้าสาขาแพทย์แผนไทยประยุกต์หัวหน้าสาขาแพทย์แผนจีนนะท่านอาจารย์แสงสินท่านอาจารย์มุกดามาอยู่ที่นี่ยืนยันนะฮะสำหรับบุคลากรของมหาลัยเราแล้วลด 20% นะครับ ช่วงนี้นะฮะต้องรีบเลยนะครับใครจะมาจองคิวมาใช้บริการโรงพยาบาลใหม่เอี่ยมอุปกรณ์ใหม่เอี่ยมทุกอย่างเพราะฉะนั้นให้รีบมานะครับสำหรับผู้สนใจทั่วไปภายนอกนะครับจะเป็นบุคคลประชาชนทั่วไปก็ยินดีให้การต้อนรับนะครับในราคาที่ย่อมเยาถูกกว่าทุกที่ในประเทศไทยนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับถ้ามีโอกาสก็แวะมาเยี่ยมวิทยาลัยสหเวชศาสตร์นะครับโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยประยุกต์และแพทย์บูรณาการนะครับที่จังหวัดสมุทรสงครามครับ